สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินมาอีกแล้วจ้ามาคือเก่า <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายลินเบรกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ออกจากตึกกะฟ้าวมาหาเฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะพี่น้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สามสิบนาทีก็สิได้อยู่ดอกติเนาะจักคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายลิน พาออกมาย่างอยู่ park หม้องบ่ไกลจากหม้องเฮ็ดงานยายลินค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ลมปานใดแล้วก็อากาศดีดีค่ะ ค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายลินอั่นมีแนว บางสิ่งบางอย่างมาเว้าสู่อ้ายสู่น้องฟังอีกคือเก่าล่ะค่ะค่ะ ก็ก่อนที่สิเว้าก็ ยายลินก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับอ้ายน้องผู้เข้ามาใหม่ก็ดีผู้ที่ติดตามยายลินมาตลอดก็ดียายลินขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ <laughs> มาให้กำลังใจแล้วก็อยู่กับยายลิน อ่า มาตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยู่นำกันไปโดนๆเด้อค่ะเด้อทั้งผู้เก่าก็ดีผู้ใหม่ก็ดีค่ะอยู่เป็นกำลังใจให้กันคันเทื่อว่ายายลินเอ่อ ผ่าน ระบบตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเอ่อยายลินก็ฝากอ้ายฝากน้องเอ่อให้เบิ่งให้แยงแล้วก็ เอ่ออาศัยความเมตตาจากพี่จากน้องคือเก่าล่ะค่ะคันห่าเที่ยว่า อั่นมีเอ่อ หนังขายยาเข้าก็เบิ่งให้ยายลินแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายลินเฮ็ดคลิปดีๆมาให้อ้ายให้น้องได้เบิ่งได้แยงหาข้อมูลดีๆมาให้อ้ายให้น้องได้รู้เอ่อเรียนรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าหัวข้อเรื่อง เอ่อ หางานอยู่ประเทศอังกฤษยากบ่งานอิหยังแหน่ที่เราเฮ็ดได้ เนาะค่ะเนาะค่ะพอดีมีอ้ายน้องหลายๆคนเพิ่นก็สนใจถามไถ่มาเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็สิเอามาเว้าสู่อ้ายสู่น้องฟังค่ะค่ะมาฟังยาวๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะการการที่เราอาศัยอยู่ประเทศอังกฤษหรือว่า อ่าอยู่ยุโรปเนาะค่ะเนาะพี่น้องแต่ละประเทศก็บ่คือกันดังนั้นแล้วยายลินสิเว้าในโซนของยายลินอยู่เด้อค่ะเด้ออยู่ประเทศอังกฤษนี่ โอ้ยสะออนดอกไม้ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันค่ะอยู่ประเทศอังกฤษนี่ อ่าเป็นหยังคนไทยจั่งค่อยนิยมเฮ็ดงานทำความสะอาด อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ก็คือ งานทำความสะอาดมัน ง่ายค่ะพี่น้อง บ่ได้แบกได้หามบ่ได้เฮ็ดงานหนักค่ะอีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นงานที่ อ่า ไผไผก็เฮ็ดได้นะคะพี่น้องไผก็เฮ็ดได้แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ามันเป็นงานที่ ที่สบายสบายพี่น้องสบายสบายแต่ว่าบาง company บางบางบริษัท บางหม้องบางบ่อนก็ค่อนข้างสิกดดันแหน่อาจสิมาจากอ่าหัวหน้างาน หรือว่าเจ้านายจั่งซี้น่ะค่ะถ้าอ่าเพิ่นบ่ค่อยมักคนเอเชียก็สิเฮ็ดงานเข้ากับเพิ่นยากแหน่จักหน่อยค่ะค่ะเอ่อมันก็มีหลายหม้องหลายบ่อนหลายอันเนาะค่ะเนาะค่ะส่วนที่ว่าการไปสมัครงานง่ายหรือยากส่ำใดค่ะงานทำความสะอาดก็บ่แม่นว่าเราสิได้ง่ายง่ายเลยเดะพี่น้องค่ะแต่กี้แต่ก่อนนั้นเนาะค่ะเนาะเว้ายืนอ่าคืนหลังไปหว่างสิบปีที่แล้วนั่นหว่างสิบปีที่แล้วนั่นน่ะเอ่องานทำความสะอาดหาง่ายง่ายพี่น้องค่ะบริษัทห้างร้านหรือว่าผู้ใดก็อยากได้คนคนไทยเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็อยากได้คนไทยไปเฮ็ดงานแต่ว่าณปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้เอ่อประเทศอังกฤษนี่เศรษฐกิจบ่ดีคนตกงานหลายค่ะแต่กี้แต่ก่อนนี่ฝรั่งนี่สิบ่เฮ็ดงานทำความสะอาดเดะพี่น้องค่ะฝรั่งบ่เฮ็ดงานทำความสะอาดว่าจั่งใดก็บ่เฮ็ดเพราะว่าในสายตาของเขางานทำความสะอาดเป็นงานที่ต้อยต่ำยายรินสิเว้าคำนี้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายรินก็มีประสบการณ์มาจากหมู่ฝรั่งค่ะค่ะมันเป็นงานที่ต้อยต่ำในสายตาของเขาว่าจั่งใดฝรั่งก็บ่เฮ็ดงานทำความสะอาดแต่ว่าณปัจจุบันนี้เพิ่นเลือกบ่ได้ค่ะเพราะว่าบริษัทก็ปิดตัวลงหลายเศรษฐกิจก็บ่ดีบาดนี้คนก็ตกงานหลายเพิ่นก็ออกหางานเอ่องานอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดดังนั้นแล้วเอ่องานทำความสะอาดเพิ่นเลือกบ่ได้เพิ่นก็ต้องเฮ็ดบัดทีนี้มีผลกระทบอิหยังกับคนไทยเราว่าติมีผลกระทบกับคนไทยหลายค่ะเพราะว่าสำหรับคนที่สมัครงานใหม่ใหม่สมัครงานทำความสะอาดไปใหม่ใหม่นี่สิมีผลกระทบหลายก็คือบริษัทนั้นนั้นเพิ่นสิเลือกคนประเทศเพิ่นก่อนเราค่ะพี่น้องว่าจั่งใดเพิ่นก็เอาคนอังกฤษก่อนคนไทยอยู่แล้วเอาก่อนคนเอเชียอยู่แล้วหนึ่งภาษาเขาได้เก่งสองเขาเอาคนบ้านเขาก่อนเราค่ะพี่น้องเว้าซะหม้องแม่นซะเนาะค่ะเนาะค่ะนี่คือความเป็นจริงค่ะปัจจุบันนี้การที่คุณสิได้เฮ็ดงานทำความสะอาดบ่ได้ง่ายง่ายเดะพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังว่าติอ่าการแข่งขันหลายขึ้นอีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิตั้งกฎไว้เลยว่าเอ่อผู้ใดก็รับผู้ใดก็ยื่นใบสมัครได้ค่ะงานทำความสะอาดบ่ว่าสิเป็นที่เอ่ กองทัพทหารเรือ อ่า ออฟฟิศต่างๆ บริษัทต่างๆ ห้างร้านต่างๆ ผู้ใดก็สามารถยื่นใบสมัครได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าในใบสมัครนั่นน่ะเพิ่นสิระบุว่าเจ้าขับรถเป็นบ่ เจ้ามีอันนั้นบ่ เจ้ามีอันนี้บ่ ซึ่งสาวไทยเฮานี่สิบ่มีหม้องหั้นพี่น้อง เฮาก็เลยหางานยาก ณ ปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นงานหม้องใดหม้องหนึ่ง เป็นงานหม้องใดหม้องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ถ้ามีเนาะค่ะเนาะ คนไทยก็สิฝากให้กัน แต่โดยปกติแล้วอยู่นี่เขาเจ้าบ่ค่อยเป็นมีเด็กเส้นดอกค่ะ เขาเจ้าบ่ค่อยฝากให้กัน ก็สิมีอยู่แค่บ่กี่หม้องเท่าที่ยายลินรู้ค่ะ แถวแถวอ่ากองทัพทหารเรือนั่นก็มีอยู่ เพิ่นก็รับฝากให้กันอยู่ค่ะพี่น้อง ยายลินพ้อของกิน ยายลินพ้อผักค่ะ เพิ่นก็รับฝากให้กัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นบ่รับฝากค่ะ ค่ะ บัดนี้เอ้า เฮาสมัครได้แล้ว เฮาสิต้องไปแข่งขันกับ กับ กับฝรั่งอีกเด้พี่น้อง เฮาสิต้องไปแข่งขันสอบสัมภาษณ์ค่ะ ถ้าเฮาสัมภาษณ์ผ่าน เฮาก็ได้งาน ถ้าเฮาสัมภาษณ์บ่ผ่าน เฮาก็บ่ได้งานพี่น้อง เฮาก็สมัครไปเรื่อยๆค่ะ นี่นี่นี่คือการหางานในประเทศอังกฤษเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่างานทำความสะอาดแล้วมันสิหาได้ง่ายเด้อพี่น้องค่ะ บ่ได้ง่ายคือตั้งแต่กี้แต่เก่าดอกค่ะพี่น้อง บ่ได้ง่ายคือแต่กี้แต่เก่าดอกจ้า อันน่ะ บัดนี้นอกเหนือจากงานทำความสะอาดแล้วมีหยังแหน่ค่ะ นอกเหนือจากงานทำความสะอาดแล้วก็สิมีงานดูแลคนเฒ่าค่ะพี่น้อง งานดูแลคนชรา ซึ่งงานดูแลคนชรานี่ก็บ่แม่นว่าอ่าไผสิเฮ็ดได้เด้พี่น้องค่ะ เพิ่นสิต้องไปไปฝึกไปไปเรียนหรือว่าบริษัทนั้นๆรับ รับเฮาเข้าไปแล้ว เพิ่นเอาเฮาไปฝึกงานจั่งซี้ก็มีค่ะ เพิ่นเอาเฮาไปฝึกงานฟรีค่ะพี่น้อง ฮัลโหล Lovely, isn't it?
Nice scene, yes.
<laughs> I love it. <laughs> Enjoy your evening
And you.
uh, your afternoon. <laughs> Thank you. จ้ะอ่างานอ่าของการดูแลคนเฒ่าเพิ่นก็สิเอิ้นอ่างาน care home home care เนาะค่ะเนาะก็สิเป็นการดูแลคนเฒ่าตัวนี้ก็สิยากไปอีกกว่างานทำความสะอาดพี่น้องค่ะ คุณสมบัติจะต้องสูงขึ้นแหน่จักหน่อยอ่าทางด้านภาษา การสื่อสารอ่าแล้วก็ มีการเรียนรู้หลายกว่างานทำความสะอาดนะคะพี่น้องก็สิมีเกรดขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งมีความรับผิดชอบสูงกว่างานทำความสะอาดค่ะงานที่สิต้องดูแลคนเฒ่าที่เกี่ยวข้องกับคนเฒ่าเนี่ยนะคะอ่าเพราะว่าคนเฒ่าอยู่นี่อยู่ในบ้านคนชรานี่เวลาเพิ่นเฒ่าแก่โตมาแล้วเวลาเพิ่นเว้านี่คันเราบ่บ่บ่เก่งภาษาหูบ่ดีอีหลีนี่สิสื่อสารกับเพิ่นบ่รู้เรื่องเดะค่ะพี่น้องค่ะค่ะนี่ล่ะการหางานอยู่ประเทศอังกฤษนี่ยากยากแหน่จักหน่อยอยู่ดอกค่ะพี่น้องถึงแม้นว่าเอ่อสาวไทยไกลบ้านเราหรือว่าไผก็แล้วแต่ที่อาศัยอยู่ประเทศอังกฤษ แล้วหลายๆคนก็ยังยังมองหางานยังมองหางานที่สิเฮ็ดอยู่ค่ะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งงานโรงงานก็มีให้เฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องงานโรงงานก็ยังมีให้เฮ็ดประปรายอยู่ค่ะอย่างเช่นงานโรงงานหยิบผ้างานโรงงานที่เฮ็ดอ่าแก้วกาแฟของบริษัทดังๆต่างๆน่ะอ่ามีหลายอันค่ะแต่ว่างานเหล่านี้สิผ่านเอเจนซีค่ะอ่าชั่วโมงแพงบ่ก็อาจสิชั่วโมงอ่าหลายบาทกว่าที่ยายลินทำงานค่ะยายลินทำงานได้ชั่วโมงหนึ่งหั้นตีเป็นเงินไทยก็ราวๆสี่ร้อยห้าร้อยบาทบ้านเรานี่ล่ะค่ะคันคันแลกเป็นเงินไทยแล้วต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดงานกับเอเจนซีนี่สิได้ชั่วโมงละแพงขึ้นมาจักหน่อยค่ะอันนี้คืองานงานที่พอหาเฮ็ดได้ในประเทศอังกฤษสำหรับคนที่มาอยู่นี่อ่าโดนแล้วนะคะสำหรับผู้ที่มีวีซาติดตามสามีที่เพิ่นหางานหาการเฮ็ดได้แล้วอีกงานหนึ่งที่ เอ่อไผไผก็ก็สามารถเฮ็ดได้ถ้าถ้ามีความรู้วิชาติดตัวมาจากเมืองไทยที่เคยทำงานนวดมาจากเมืองไทยนะคะถ้ามีใบอ่ารับรองมานำนี่ก็ดีค่ะร้านนวดที่เปิดเป็นร้านนวดเป็นกิจลักษณะสายขาวนะคะเพิ่นก็รับคือกันค่ะพี่น้องเป็นหยังยายลินจั่งค่อยเว้าว่าสายขาวว่าติค่ะยายลินสิมาแยกแยะให้ฟังอีกตอนหนึ่งว่าสายขาวสายดำมันคืออิหยังเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะเอ่อถ้าแม่นเรามีใบเอ่อรับรองมาจากเมืองไทยแล้วเออเราสามารถมามาสมัครขอเฮ็ดงานร้านนวดเพราะว่าร้านนวดนี่ก็นวดไทยนี่ก็ค่อนข้างสิได้เงินดีค่ะพี่น้องค่อนข้างสิได้เงินดีอยู่อีกอย่างหนึ่งชั่วโมงก็ได้แพงชั่วชั่วโมงก็ได้แพงแพงในที่นี้ก็เอ่อชั่วโมงหนึ่งเท่าที่ยายลินรู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายลินก็มีหมู่เปิดร้านนวดอยู่ลอนดอนค่ะเอ่อเพิ่นสิให้ลูกน้องอยู่ชั่วโมงละยี่สิบปอนด์ค่ะยี่สิบปอนด์นี่ถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็เกือบชั่วโมงละพันบาทพู้นล่ะค่ะค่ะเพิ่นก็อาศัยกินนำลูกน้องแค่บ่กี่ตังดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องเสียค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะมีงานร้านนวดที่พอเฮ็ดได้ค่ะค่ะสำหรับอ่าผู้ที่มีวีซาติดเนื้อติดตัวมาส่วนงาน ร้านเสริมสวยนี่ร้านเสริมสวยนี่เอ่อสิบ่ทันได้เห็นคนไทยเข้ามาเฮ็ดงานในร้านเสริมสวยกับฝรั่งนะคะนอกจากว่าสิเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวเจ้าของเองอยู่บ้านค่ะเปิดอยู่บ้านเลี้ยงลูกน้อยอยู่บ้านแล้วก็เปิดร้านเสริมสวยน้อยๆเป็นธุรกิจส่วนตัวที่สามีอนุญาตเฮ็ดให้ได้จั่งซี้นะคะพี่น้องสามีเพิ่นอนุญาตให้เฮ็ดเออ เออเลี้ยงลูกไปก็ตัดผมให้คนไทยไปเพิ่นก็พอได้อยู่เดะพี่น้องหัวหนึ่งหัวละสองอ่าตีเป็นเงินไทยแล้วก็หัวละสองสามพันบาทตัดผมโกกสีผมอิหยังจั่งซี้นี่ล่ะยายรินถึงได้บอกว่าสิมาอังกฤษน่ะวีซาพกมาให้เรียบร้อยพกมาให้ให้แน่นเอียดอิหยังก็เรียนมาเลยเพราะว่ามานี่แล้วเจ้าสิมีทางเลือกค่ะหลายค่ะพี่น้องเจ้าสิได้ทางเลือกหลายเจ้าเจ้าบ่อยากนวดเจ้าก็มีเสริมสวยเฮ็ด ด้วยตัวเราเองเจ้าบ่อยากเฮ็ดเสริมสวยเจ้าก็มาเฮ็ดงานทำความสะอาดคือยายรินนี่ค่ะความรับผิดชอบเราก็บ่ต้องรับผิดชอบหลายแล้วก็บ่เครียดค่ะค่ะมันก็บ่มีความกดดันอิหยังถ้าเราเฮ็ดถูกเฮ็ดต้องตามกฎที่เจ้านายเพิ่นให้เราไว้เนาะค่ะเนาะค่ะค่ะนี่ล่ะยายรินก็มีแนวมาเว้าว่างานอยู่ประเทศอังกฤษหายากบ่งานอิหยังแหน่เราเฮ็ดได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีงานร้านอาหารเด็กเสิร์ฟร้านอาหารค่ะร้านอาหารนี่ถ้าเจ้ามีความสามารถที่เฮ็ดกับข้าวเป็นเคยผ่านการเป็นเชฟมาก่อนเจ้าก็สิหางานได้ง่ายเพราะว่าร้านอาหารไทยอ่าในละแวกที่เราอยู่เนี่ยเพิ่นก็ต้องการเชฟต้องการคนที่มีฝีมือเอ่อทำอาหารค่ะรายได้ก็ค่อนข้างสิสูงแหน่จักหน่อยบางหม้องนี่ก็สิให้เจ้าพักอยู่นำอยู่นำกินกับเลยค่ะอยู่นำเพิ่น เจ้าก็สิได้เงินเดือนดีอยู่ดอกพี่น้องบางบางหม้องเพิ่นก็ให้เจ้าเป็นรายสัปดาห์ลางหม้องเพิ่นก็ให้เจ้าเป็นรายเดือนแล้วแต่อ่าแล้วแต่อ่า ร้านอาหารนั้นๆเพิ่นสิทำการทำข้อตกลงกับเจ้าเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะนี่ล่ะยายรินก็อ่ามีแนวอ่าดีๆมาฝากมาต้อนอ้ายน้องคือเก่าว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนการหางานอยู่ต่างประเทศนี่ยากง่ายส่ำใดแต่ที่แน่ๆภาษาค่ะค่ะถึงแม้นว่างานนั้นสิเป็นงานแค่ทำความสะอาดล้างส้วม ถูพื้นล้างส้วมล้างครัวล้างอิหยังก็แล้วแต่ที่มัน เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดน่ะค่ะมันก็ต้องใช้ภาษาก็ต้องใช้อ่า การสื่อสารค่ะคันเราสื่อสารบ่ถูกต้องอ่าสารเคมีหรือว่าเวลาเราเข้าประชุมเนี่ยเราก็ต้องรู้เรื่องค่ะค่ะพี่น้องมันก็ มันก็มีความละเอียดอ่อนหลายเติบอยู่ถึงแม้นว่าสิเป็นแค่งานทำความสะอาดก็ก็จริงน่ะค่ะงานแต่ละงานก็มีความยากความง่ายแต่ที่แน่ๆปัจจุบันเนี่ยหางานยากในประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องค่ะคนตกงานมันหลายคนตกงานหลายๆดังนั้นแล้วทางเลือกเราก็น้อยลงจากเมื่อก่อนที่คนไทยหางานได้ง่ายอิหยังก็ได้เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้แล้วล่ะค่ะถ้า อ่าสอบสัมภาษณ์บ่ผ่านก็บ่ได้ค่ะฝรั่งเพิ่นเว้าคำเดียวค่ะค่ะเพิ่นก็เลือกคนบ้านเพิ่นก่อนค่ะค่ะยายลินก็มีแนวอันมาฝากมาตอนพี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ายายลินสิมาเว้าให้ฟังว่านวดสายดำหรือสายขาวเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะเมื่อใดยายลินที่เบรกงานแล้วก็มีอากาศดีๆจั่งซี้ยายลินก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนำข้อมูลดีๆมาให้อ้ายให้น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะคลิปนี้ก็สิจบไปสะก่อนยาวคักแล้ว <laughs> ค่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆอ้ายน้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงดูแลสุขภาพนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้า